วันนี้ผมมีรถนวัตกรรมใหม่แห่งโลกอนาคตมาแนะนำอีกหนึ่งคัน โอ้ยคันนี้บอกเลยทั้งสวยทั้งเท่ทั้งหล่อทั้ง smart ทั้งประหยัดทั้งราคาถูกทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งสวยทั้ง smart ทั้งประหยัดทั้งราคาถูกโอ้โหสารพัดสารเพในรวมในรถคันนี้พี่ครับ เป็นรถที่ผมไม่ได้ออกมานำเสนอเลย เป็นการนำเสนอครั้งนี้เป็นครั้งแรก และสำคัญราคาแบบสุดคุ้มใครอยากรู้โปรโมชั่นใครอยากรู้ราคาดูคลิปนี้ให้จบครับ มาดูตัวรถกันต่อครับ ตัวรถคันนี้คือ Ford Ranger สองจุดสอง xlt ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียน สองพันสิบหก ตัวรถสภาพใหม่เหมือนป้ายแดง เป็นโมเดลที่ ถ้าโชว์รูมไม่เปลี่ยนโฉม มันก็คือโมเดลเนี้ย แต่ตอนนี้โชว์รูมนะเปลี่ยนโฉม หนีโมเดลนี้ไปก่อนทำให้โมเดลมันเลยถัดล้าสมัยไปหนึ่งโมเดลครับพี่ครับ แล้วดูครับพี่ที่ว่านวัตกรรมใหม่ อนาคตล้ำสมัยคือล้ำอะไร นวัตกรรมใหม่คืออะไร คือผมติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งให้กับลูกค้า เป็นตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากระโปรงหน้าเป็นฝากระโปรงแรดครับพี่ครับ มีนอแบบนี้ มีจมูกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกระจังหน้าเป็นเรนเจอร์แบบนี้ ฝาครอบไฟหน้าสีดำแบบนี้ ตัวรถเงางามใหม่ เอี่ยมอ่อง สวยงามครับพี่ครับ แล้วที่ว่าจ้าบที่สุด และที่ว่าเท่ที่สุด มันต้องมีซุ้มล้อแบบนี้ครับพี่ พอมีซุ้มล้อแล้วเอ้ย มันแม็กเดิมมันดูแปลกๆ มันดูปะแล่มปะแล่ม วันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนจากกระปะแล่มให้มันเป็นหล่อเหลาเท่ smart ใส่แม็กเข้าไป ใส่แม็ก แม็กใหม่ยางใหม่แบบแฮมเมอร์ยูจิโร่เข้าไป เอาแบบเท่ๆเข้าไปเลย ใส่เอาไว้สุด ใส่เบ้ามือจับเข้าไป ใส่สีดำเข้าไปนะครับ ใส่ให้หมดฮะ ซุ้มหน้าซุ้มหลังฝาท้ายเบ้ามือจับข้างหลังใส่ให้หมด แล้วพี่ดูดิ รถปีสิบห้า รถนี่ประมาณเจ็ดปี ลูกค้าดูรถตัวรถเจ็ดปีดิ โอ้โห liner โคตรสวยเลยนี่ liner มาจากโชว์รูมตั้งแต่มือหนึ่งเลยเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยคือรถลูกค้าแทบไม่ได้ใช้งานลูกค้าครับ คันนี้บอกเลยว่าสภาพแบบนี้การันตีฟันธงว่าขายได้ไปยังไงยังไงก็คุ้ม ดูฮะ ดูฮะ พี่ครับวันนี้เราขายอะไรฮะ ขายสภาพใช่ไหม วันนี้เราขายแบบคุณภาพใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสภาพแบบนี้ คุณภาพแบบนี้ ลูกค้าทุกทุกท่านครับ พี่ๆทุกทุกท่านครับ พี่ยังต้องการอะไรอีกไหม เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟให้ จัดให้สุด โอ้โห พี่ดูพวงมาลัยดิ พวงมาลัยนี่ปุ่มปรับ โอ้โห ปรับยันอวกาศอ่ะ คือปรับเยอะมาก ปรับอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่ปรับได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างจากพวงมาลัยนะครับ ดูหน้าจอฟังก์ชัน control คอนโซล คือใหม่หมด พี่ครับ หลังโคราคาใหม่เอี่ยมเกียงกอง โอ้โห ใหม่ทุกจุดทุกอนู ลูกค้าครับ ทีมงานผมถ่ายให้เห็นทุกจุดแล้ว ถ้าพี่อยากดูจุดไหนพี่สามารถเม้นมาบอกได้เพิ่มเติม อยากดูตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวผมจัดให้ มา ของแถมแบบนี้ ชุดแต่งแบบนี้ สภาพแบบนี้ วันนี้เราจะขายเจ้ารถคันนี้ในราคาเท่าไหร่ที่เรียกว่ามันจะถูกที่สุดในประเทศไทยได้ ผมต้องขออนุญาตบอกเพียบนี้ครับ ตัวนี้มันคือ xlt ปี สองพันสิบห้า รู้ไหมตัวท็อปคันนี้ป้ายแดงราคาเท่าไหร่ ป้ายแดงราคาเลขแปดครับพี่ครับ ตัวท็อปสุดแต่ป้ายแดงพี่ไม่มีจมูกมาอย่างนี้นะ ป้ายแดงไม่มีกระจังหน้าแบบนี้ ป้ายแดงไม่มีแม็กแบบนี้ ไม่มีซุ้มล้อแบบนี้ แต่วันนี้ Worachai คาติดให้พี่หมดแล้วทำราคาป้ายแดง แปดแสนไม่ขาย เจ็ดแสนไม่ขาย หกแสนไม่ขาย สี่แสนไม่ขาย วันนี้เรามาคุยกันเลขสามไว้พี่ครับสามแสนปลายหรือเปล่าไม่ใช่สามแสนแปดเปล่าไม่ใช่สามแสนเจ็ดไม่ใช่สามแสนหกไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่แล้ว ผมขายสามเก้าเก้ารถเพลินไปหน่อย ลืมราคาตัวเอง คันนี้ขายสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ผมพูดเพลินไปพี่ผมขอโทษนะ คันนี้ผมขายสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ใครสนใจโทรมา ศูนย์ แปด หก สี่ หก ตัวแล้วก็เจ็ดครับ ผมวีวอลคายินดีให้บริการครับ ขอบคุณมาก บ๊ายบายครับผม